ขึ้นมา ขึ้นมา
ไม่เห็นหน้าที 5 นาทีผ่านไป
โอ้ย ข้าว ข้าว
ตัวปลาบี้นั่นนะ
ถูกกับช่อนนาแล้วครับ
กบนานเลย
กินกบยาง <laughs> ช่อนนา
ขึ้นลวดลง
ช่อนแน่นอน
มันไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้น มันมุดอย่างเดียว
เหินไปแล้วหนึ่งรอบ
ชุ่ม
เข้าเดี๋ยว
ชุ่ม ชุ่ม
ชุ่มไหม โอ้ ชุ่มครับ
ติดเรือ
โอ้
ของมัน
เรียกว่าชุ่ม
มาแล้วครับ ชุ่ม
กินหมึกมาแล้วมั้ง
ไอ้ติดมุมปากนิดเดียว อ้าย มาแล้ว
ห้าติด ห้าติด เอาติดตัว
เอาครับ
โอ้ย เท้าเลือกตัวเดียวได้ เป็นคน เท้าเลยหลายๆ
โอเค ขอบคุณครับ
เป็นคน